อ่ะก็ในคลิปวิดีโอวันนี้เราจะมาสอนคุณผู้ชมเนาะได้มาทำการเพิ่มยอดวิวให้กับตัวคลิปวิดีโอของ TikTok ตัวเองกัน ใครเนาะที่กำลังอัพคลิปวิดีโอแล้วไม่ค่อยมียอดวิวและอยากจะเปิดการมองเห็นให้กับตัวคลิปวิดีโอหรืออยากให้มียอดวิวเพิ่มขึ้นมามากขึ้น ลองดูแล้วก็ทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย โดยขั้นตอนแรกก็ให้เราได้เข้ามาในเว็บไซต์อันนี้เดี๋ยวเริ่มทำการพิมพ์ลิงก์เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของใต้คำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อใช้งานซ้ำตามกันได้แบบง่ายๆเมื่อได้เข้ามากันได้แล้วในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่ไม่มีสมาชิกสามารถจะกดสมัครที่ตรงด้านล่างนี้กันก่อนได้เนาะ อ่ะโดยการที่ใครได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้เนาะให้กับเราได้กดเข้ามาเพื่อที่จะสมัครสมาชิกกันได้ง่ายแค่ทำการกรอกหัวข้อและข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้กันไปก่อนเนาะหรือว่าใครมีบัญชี Google ที่ชี้ที่ตรงด้านบนนี้สมัครผ่านก็สามารถที่ทำการกันได้ง่ายๆหรือใครมีบัญชีกันอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานให้กดที่ตรงด้านล่างนี้เพื่อลงชื่อเข้าใช้งานแล้วก็สามารถที่ทำการกันได้เนาะ อ่ะก็จะประมาณนี้เลย อ่ะแล้วเมื่อเราได้เข้ามากันได้แล้วในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ โดยมีส่วนของหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการให้เราเนาะได้มาเลือกใช้งานและทำการต่างๆกันได้เลยง่ายๆแบบนี้ และแถมในตัวเว็บไซต์ถ้าหากเราได้เข้ามากันแล้วแต่ไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้ก็หากก็สามารถนะที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน ใครที่เข้ามาแล้วจะเติมเงินแต่หากว่าเข้ามากันแล้วให้คลิกเข้าไปกันก่อนที่คำว่าช่องทางเนาะพอได้มีช่องทางให้เราได้เลือกเติมเงินกันแบบนี้สามช่องทาง ไม่ว่าจะสแกน คิว อาร์ Code มาทุกธนาคาร จะ True Money Wallet หรือว่าคริปโต ถ้าว่าเรารู้จักช่องทางอะไรและจะช่องทางไหนสามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะสำหรับในการเติมเงินได้สามช่องทางนี้ หรือว่าใครที่เข้ามาเติมเงินกันได้แล้วมียอดเงินอยู่แล้ว จะให้กดย้อนกลับมาเลยที่ในตัวหน้าต่างแรกก็สามารถที่จะย้อนกลับมากันได้เนาะเพื่อที่ได้ใช้งานและทำการจุดหน้าต่างหน้าต่างแรกตรงด้านนี้ อ่ะอย่างในวันนี้เลยเราต้องการจะมาเพิ่มเนาะในส่วนของยอดอ่าวิวให้กับตัวคลิปวิดีโอ TikTok ตัวเองให้คลิกเข้าไปเนาะที่ตัวแพลตฟอร์ม TikTok ตรงด้านนี้ แล้วก็มาเลือกที่ตรงหมวดหมู่ตรงด้านนี้กันไปนะว่าต้องการจะเพิ่มหัวข้ออะไร เพิ่มยอดวิวที่อยู่ตรงด้านนี้กดคลิกเข้าไปมาเลือกกันได้แล้วทีนี้ก็ให้คลิกกันต่อที่ตัวบริการหรือที่เป็นราคานี่เลยเนาะเขาจะมีให้เราได้เลือกประมาณนี้เลย เราจะขอเลือกเป็นอันแรกก็กดคลิกเข้าไปได้มาเลือกกันได้แล้วทั้งหมดหมวดบริการประมาณนี้ ทีนี้ก็แค่ให้กดย้อนกลับมาเนาะในส่วนของตัวคลิป TikTok ตัวเองเพื่อทำการทดลองลิงก์เราจะเป็นคลิปนี้เนาะที่มีแค่ยี่สิบเจ็ดวิวกันเองให้กดมาเลยอาจจะทำการตามกันเนาะทั้งมือถือและคอม อ่ะให้กดเข้าไปในลักแชร์ของตัวคลิปเนาะ อ่ะแล้วกดเข้าไปในคำว่า copy แต่ได้ลิงก์ตัวคลิป TikTok ตัวเองกันแล้วทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาเนาะในตัวของเว็บไซต์เพื่อลิงก์มาวาง เมื่อได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนของตัวยอดวิวที่ต้องการเนาะ อ่าพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ก็สั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปเนาะ อ่าและนี่เลยเมื่อสั่งซื้อกันเสร็จแล้วเขาก็จะมีระบบของตัวเว็บไซต์ที่เป็นการแจ้งบอกประมาณแบบนี้และแถมนะคะสั่งซื้อเนาะเมื่อสั่งซื้อกันเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะรอกันก่อนได้หรือเข้าไปเช็คดูรายละเอียดของตัวโดยเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้เนาะโดยกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ อ่าสำหรับใครที่เข้ามาเช็คดูกันแล้วและตัวออเดอร์ในตอนนี้เนาะขึ้นมาว่ารอดำเนินการกำลังดำเนินการก็รอกันก่อนได้เลย แต่ถ้าเข้าไปเช็คดูกันแล้วและมีการยกเลิกมีฐานะผิดพลาดหรือว่าขัดข้องสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เนาะที่คำว่าตั๋ว โดยใครที่คลิกเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของตั๋วตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมาให้เราได้ทำการแก้ปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามกันได้แบบง่ายๆเนาะโดยทำการกันแล้วก็ทำการพิมพ์หัวข้อเลยที่อยู่ตรงด้านบนนี้เนาะว่าเราจะแจ้งปัญหาว่าอะไร แล้วก็พิมพ์ข้อความกันไปได้เราแจ้งเนาะถ้าเกิดมีปัญหายังไงพิมพ์กันไปแล้วก็สามารถที่จะแนบรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ด้วยเพื่อจะแจ้งปัญหากับแอดมินแบบละเอียดกันได้เลย อ่ะก็สามารถที่ทำการแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้ถ้าว่าใช้งานแล้วมีปัญหาขัดข้องเนาะหรือว่ามีข้อผิดพลาดหรือใครใช้งานสั่งซื้อตามปกติกันไปไม่ได้มีออเดอร์ผิดพลาดหรือว่าขัดข้อง ใช้งานทำตามปกติกันไปแล้วอยากจะลองย้อนไปดูยอดได้กดกลับมาดูก็ได้เนาะในตัวของชี TikTok ตัวเองตอนนี้ว่าจะมียอดวิวกันมาบ้างไหมหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่าในคลิปยอดวิวเนาะเมื่อกี้ก่อนที่กดเข้ามาวิวใช่ยี่สิบเจ็ดเนาะ <laughs> ก็ลองกลับไปดูที่อ่าคลิปกันเนาะว่าตอนนี้จะมียอดวิวเพิ่มมาบ้างไหมหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อ่าลองดีดูเลย อาแล้วก็นี่เลยหลังจากที่ทำการส่งซื้อกันไปแล้วนะรอสักครู่จากเมื่อกี้นี่เอง ตอนนี้ยอดวิวในตัวคลิป TikTok ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเนาะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ กันไปเรียบร้อยประมาณนี้กันเลยเนาะเหมือนจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเหมือนจะมีเป็นการแถมด้วยแล้วเพราะเราสั่งซื้อกันไปแค่หนึ่งร้อยเองเมื่อกี้จากของเดิมก็ไปแค่ยี่สิบเจ็ดกันเองเนาะเราสั่งซื้อกันเป็นหนึ่งร้อยก็เพิ่มขึ้นมาก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย กันไปที่ประมาณแบบนี้กันเลยเนาะและแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยเผื่อว่าใครที่เข้ารับชมกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้าทดลองใช้งานหรือว่าทำตาม ในตัวเว็บไซต์เนาะก็สามารถที่จะแปะลิงก์หรือทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพื่อทดลองใช้งานและทำตามกันได้ง่ายๆเนาะหรือใครเข้ามาใช้งานทำการตามกันอยู่แล้วและสนใจหัวข้อเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะลองเลือกใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมกันได้ที่ในตัวเว็บไซต์หรือถ้ามีปัญหาขัดข้องล่าช้าอย่างไรก็อย่าลืมนะว่าในเว็บไซต์มีให้แจ้งปัญหากันได้ และในคลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ในประเด็นนี้หากใครสนใจก็ลองเข้ามาดูหรือถ้าดูกันแล้วและทำตามกันแล้วในคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรมากแล้วขอฝากกันไว้ในประเด็นนี้สำหรับในตอนนี้ก็ไม่เป็นไรมากในตอนนี้ก็ขอบคุณนะ